<laughs> ผมมีความสุขมากเลยครับผม ก็เลยแบ่งความสุขเหล่านี้มาให้เพื่อนๆนะครับนะฮะ สวัสดีครับ ผมต้นนะครับจากช่องต้นไม้สายลมนะครับ วันนี้เป็นโอกาสดีมากๆเลยนะครับ ที่ว่าผมแวะมา ตรงเส้นเลี่ยงม่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ซึ่งงวดก่อนหน้านี้ผมพามาชมข้าวไร่นะครับ ที่มันยังไม่ได้สุกยังไม่ได้ออกรวงนะครับ แต่ตัวนี้เนี่ยด้านหลังเห็นไหมครับ ออกรวงสีเหลืองอร่ามสุกเต็มท้องทุ่งเลยนะครับ ก็เดี๋ยวช่วงเวลาไม่เท่าไหร่นะครับ ตรงนี้เขาก็จะทำการเก็บเกี่ยวนะครับ ซึ่งตอนนี้ถือว่าโชคดีนะฮะที่เรามาเห็นนะครับ ก่อนที่เขาจะเก็บเกี่ยวกันนะครับ ว้าวมากนะครับ ผมรู้สึกตื่นเต้นมากเลยฮะที่เห็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ มันสวยจริงๆนะครับ สวยมากนะฮะ นี่ถ้าผมพลาดไปแค่ ไม่กี่วันนะฮะ ตรงนี้นะก็จะเหลือแต่ตอซังข้าวนะครับเพราะเขาจะเก็บเกี่ยวกันหมดนะครับ ก็ถือว่าโชคดีนะครับที่ ได้พาเพื่อนๆมาชมบรรยากาศของข้าวไร่นะครับ ตอนที่มันสุกเหลืองอร่ามนะครับ <coughs> ข้าวไร่นี่มันจะมีหลายที่นะครับที่ผมไปถ่ายทำวิดีโอก็จะมีที่จังหวัดน่านนะครับ แต่ว่าที่นี่อยู่ที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตากนะครับ เส้นทางขึ้น เส้นทางไปเขาเรียกว่าอะไรเส้นเลี่ยงม่อนนะครับ เส้นเลี่ยงม่อนนั่นเองนะครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับผม ด้านหลังผมมีกระท่อมอยู่นะครับ กระท่อมของชาวนานะฮะ ชาวนาชาวไร่นะครับผม โอ้เซเซ <laughs> ดูสิครับ ดูข้าวสิฮะนะครับแต่งเลยนะครับ สวยมาก สุดยอดจริงๆครับนะฮะ โอ้ยสวยมากนะครับ สวยสุดๆเลย มันสุดยอดมากๆนะครับ ดูรวงข้าวสิครับ โอ้โห มีสิ่งมีชีวิตอยู่ในตรงนี้นะฮะ เขากำลังขมักเขม้นในการสร้างรังนะครับซึ่งเขาจะต้องสร้างให้เสร็จภายใน เย็นนี้เลยนะครับ เป็นความขยันขันแข็งของ แมลงมุมตัวเล็กๆตัวหนึ่งนะครับ เขาปล่อยใยสร้างรังนะครับเพื่อ ไว้ดักจับแมลงให้เป็นอาหารนะครับผม เหมือนคนเรานะครับก็ต้องต่อสู้ดิ้นรนในการใช้ชีวิตอยู่นะครับ นะฮะขอให้ทุกคนขยันเหมือน เจ้าแมลงมุมตัวนี้นะครับแล้วก็ขอให้รังของมันเสร็จในเร็ววันนี้นะครับเสร็จในเร็วไม่กี่นาทีนี้นะครับนะฮะ เรามาดูรวงข้าวต่อนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นข้าวพันธุ์อะไรนะครับแต่ว่า ข้าวเม็ดข้าวนี้แบบอวบสวยมากนะครับ แล้วสีของเมล็ดข้าวน่าจะเป็นสีแบบนะครับ นะฮะ มันไม่ได้เป็นสีเหลืองเหมือนกับข้าวที่เราเห็นทั่วไปนะครับ จะสังเกตดูนะครับ เม็ดของเขาจะเป็นสีแบบเหลื่อมๆออกน้ำตาลน้ำตาลนะฮะ หรือว่ามันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วผมก็ไม่ทราบนะฮะเพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันที่ผมมาดูข้าวไร่อย่างใกล้ชิดเหมือนกันนะครับ สวยงามมากๆนะครับ เหลืองอร่ามทั้งภูเขาเลยนะครับ นะฮะเหลืองอร่ามทั้งภูเขาเลยนะครับ ซึ่งมันก็จะมาตัดกับสีเขียวของข้าวโพดนะครับที่เพิ่งปลูก แล้วก็กำลังเจริญเติบโตนะครับตอนนี้จะเป็นข้าวโพดนะฮะ มหัศจรรย์ทุ่งข้าวไทยนะครับ สวยงามมากๆ หอมกลิ่นต้นข้าวจริงๆนะฮะ หอมกลิ่นรวงข้าวนะครับ โอ้โห สวยมากนะครับ เห็นไหมครับ ทั้งทุ่งทั้งเขาเลยนะฮะ ก็ข้าวจะออกรวงสุกเหลืองอร่ามไปหมดเลย เป็นทุ่งรวงทองนะครับ ผมยืนอยู่ตรงนี้จะได้กลิ่นนะครับ กลิ่นของรวงข้าวที่ว่า มันสุก มันจะต่างกับกลิ่นของข้าวที่กำลังเป็นต้นอ่อนนะครับ แต่กลิ่นเขาต่างกันเลยนะครับ นะครับรวงข้าวนะฮะ ครับผม บรรยากาศช่วงนี้ก็จะ ค่อนข้างสงบนิ่งนะฮะ นะครับเมื่อคลิปก่อนหน้านี้ไม่แน่ใจว่าทุกคนจำได้ไหมครับกับต้นไม้ต้นนี้นะฮะ ที่ว่ามันมีตัวบ้งกินจนใบพรุนไปหมดเลยนะฮะ ตอนนี้มันเริ่มผลิยอดใหม่หมดแล้วนะครับ แล้วตัวบุ้งทั้งหลายเนี่ยก็น่าจะกลายเป็นผีเสื้อไปหมดแล้วนะครับ บริเวณตรงนี้นะครับนะฮะ ตอนนี้แดดเริ่มรับภูเขาไปแล้วนะฮะ ก็เริ่มจะโพล้เพล้นะครับ ผมอยากนั่งอยู่ทั้งวันเลยนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ผมรู้สึกดีใจมากนะครับที่ได้พาเพื่อนๆมาชมข้าวไร่ตอนที่มันสุกเหลืองอร่ามเต็มท้องทุ่งนะครับนะฮะ เพราะว่าบางทีโอกาสดีๆเหล่านี้เราก็จะพลาดไปเนื่องจากว่าการทำงานของเราเนี่ยไม่ได้สัมพันธ์กับ ช่วงเวลานี้นะครับแต่ว่าบังเอิญว่าวันนี้ผมได้ขับรถขึ้นมาพอดีนะฮะ ก็ได้เก็บเกี่ยวบรรยากาศเหล่านี้มาฝากทุกคนนะครับ นะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่แวะเข้ามาชมนะฮะแล้วก็ เดี๋ยวก็ฝากติดตามชมคลิปใหม่ๆนะครับนะฮะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อนที่เข้ามาดูใหม่ก็ฝากกดติดตามด้วยละกันนะครับผมนะฮะ ก็ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวดูว่ามีอะไรดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามชมนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ